สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็มีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะที่ วันนี้ผมยืมเครื่องเพื่อนมารีวิวเนาะพอดีแท็บเล็ตที่ผมใช้รีวิวอ่ะพอดีแม่ผมยืมไปนะครับ ก็เลยไม่มีเครื่องใช้รีวิวเนาะก็เลยยืมเครื่องมาเล่นก็แล้วกันเนาะนะครับอ่ะก็ มีตัวละครใหม่เข้ามาเนาะนะครับ ตัวละครใหม่ก็ไปดูเลยว่าชื่ออะไรแล้วก็ความสามารถอะไรนะครับ มันจะมีอยู่2แบบนะครับ ก็คือแบบธรรมดาแล้วก็แบบ dark ซึ่งผมไปดูมาแล้ว ซึ่งความสามารถเนี่ยเหมือนกันแต่ต่างตรงที่คือแบบธรรมดาเปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่า แต่แบบ dark เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่าอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นมาดูแบบ dark เลยแล้วกันเนาะนะครับ แบบ dark นี่คุมเต๋า87สูงอยู่นะ ถ้ายัดอัญมณีไปเนี่ยโหมีโอกาสสิทธิ์ ถึง100ได้เลยนะ ถ้ายัดอัญมณีไปเนี่ยนะครับ มาดูความสามารถครับ จี้ติดตัวนะครับมีโอกาส 85% เมื่อเบิ้ลครบ 3 ครั้งนะครับ ไปยังพื้นที่ใดก็ได้ภายในแถวเดียวกันนะครับ ก็ความสามารถเหมือนกับไอ้ตัวนี้เลย มันชื่อตัวอะไรนะ ที่แบบเบิ้ล 3 ครั้งมีโอกาส 80% อ่ะ มันเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ฮาโลวีนอีอันปะ ไม่ใช่อ่ะ ผมจำไม่ได้ละเอาเป็นว่า มันต่างจากตัวนั้นครับ ตัวนั้นมันมี ผมจำได้แล้ว ตัวอะไรผมจำได้แล้ว เดี๋ยวขอเวลาหานิดนึงเนาะ นี่ครับ เหมือนความสามารถของเฮเลนเลยนะครับ เฮเลนเนี่ยจะมีโอกาส 80% นะครับ แต่ถ้าเป็น มันชื่อตัวอะไรนะ ล็อกเซลาน่านะครับ จะมีโอกาส 85% ก็คือเพิ่มมา 5% นะครับ โอกาส 85% นี่ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับสำหรับ skill นะครับ skill เมื่อก่อสร้างนะครับ จะมีโอกาส 35% ซื้อต่อพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามภายในแถว skill ของโคอี้ไม่เป็นผลนะครับ ก็คือป้องกันการซื้อต่อนะครับ ก็ 35% นี่ก็ถือว่าสูงมากนะครับ สูงมากนะครับ 35 เนี่ย ต่างจากไอตัวนี่เลยนะ เนี่ย ต่างจากเซียร่านะครับ เซียร่านี่จะมีโอกาส 30% นะครับ แล้วก็ตัวจี้ก็เหมือนกันนะ เนี่ยไอ้จี้ซื้อต่อเนี่ย จี้ซื้อต่อมัน 33 แต่ตัวละครเนี้ย ตัวละครใหม่เนี่ย มัน 35% นะครับ ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงอยู่นะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ก็โหดอยู่นะ แต่เนื่องจากจี้ติดตัวเนี่ย มันเป็นสายเบิ้ลไง ก็คือต้องเบิ้ลครบ 3 ครั้งถึงจะไปพื้นที่ใดก็ได้ในแถว ซึ่ง ผมแนะนำนะครับ ใครที่จะเล่นเซตเนี้ย ใครที่จะเล่นตัวละครตัวเนี้ย จี้ติดตัวนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีออฟเสริมก็คือออฟเบิลนะครับ ที่แบบเพิ่มโอกาสทอยได้ double 25% 26 หรือกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ที่เพื่อนๆมีอ่ะใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีออฟเบิลเนี่ย โอกาสที่จะทอยได้ 3 ครั้ง โอกาสที่จะทอยได้เบิล3ครั้งติดเนี่ย มันจะยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ไม่มีออฟเบิลนะครับ อ่ะมาดูวิธีหาครับ วิธีหาก็ น่าจะยากอยู่นะ ไม่รู้ยากหรือง่ายก็ต้องมาดูกัน อีเวนต์นี้ก็แจกสูงสุด 300 เพชร แสดงว่าถ้าได้แบบธรรมดานี่ 150ป่ะ หรือว่าได้แบบ dark 150 อันนี้ต้องไปอ่านในประกาศนะครับ อ่ะ มาดูกัน นี่ครับ วิธีหาต้องมาหาจากในนี้ครับ นี่ครับ ก็คือเพื่อนๆต้องหาแบบ ธรรมดาก่อนเนาะล็อกเซลาน่าแบบธรรมดาก่อน วิธีหานะครับ ก็คือต้องหาตัว root ของล็อกเซเลน่า A นะครับ กับ เงาของล็อกเซเลน่า A ต้องหา อย่างละใบนะครับ พอหา2ใบนี้ได้ปุ๊บก็จะได้ตัว การ์ดล็อกเซลาน่าไปเลยนะครับ แต่เป็นแบบธรรมดานะ แต่ถ้าอยากได้แบบ dark ทำยังไง วิธีได้แบบ dark นะครับ นี่ครับ เลื่อนมาล่างตรงนี้ครับ วิธีหานะคือต้องมีการ์ดล็อกเซลาน่านะครับ S บวก1ใบนะครับ แล้วก็ ตัว Dark Soul นะครับ Dark Soul อันนี้ได้จากการสุ่มแจ็คพอตนะสำหรับวัตถุดิบพวกนี้นะครับ แล้วก็ root ของเซเลน่า A บวกนะครับ แล้วก็นี่เงาของล็อกเซเลน่านะครับ ได้จากการสุ่มแจ็คพอตได้1การ์ด Dark ล็อกเซเลน่าเมื่อรวม fix รับสุ่ม1ใน จี้เครื่องราง สุดฮิต S บวก มันเขียนจี้เครื่องรางอะครับ แสดงว่า GM น่าจะพิมพ์ผิดละ มันบ้าหรือเปล่าครับ เอาการ์ดตัวละครไป fix ได้จี้เครื่องราง มันเป็นไปไม่ได้เนาะ มันต้อง fix เป็นตัวละครดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสุ่มแจ็คพอตกันนะครับ นี่ครับ แจ็คพอตก็จะเป็นแจ็คพอต festival ด้วยเนาะนะครับ ก็ค่าสุ่ม 10 เพชรโห GM แม่งไม่ลดเลยอะถ้าลดเหลือสัก 5 เพชรนี่มันจะดีไง แต่นี่สุ่ม 10 เพชรผมว่ามันแพงไปอะอ่ะ เปิดสักหน่อยแล้วกันเนาะ โอ้ ได้ root ของล็อกเซเลน่า A บวกแล้วครับ แต่ผมต้องการ A อ่ะ เพราะว่าผมต้องเอาแบบล็อกเซเลน่าธรรมดาก่อนไงนะครับ เพราะถ้าไม่มีตัวเนี้ยก็จะเอาแบบ dark ไม่ได้นะครับ ผมสุ่มแต่ตรงกลางเลย ได้เงาของล็อกเซเลน่าแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดจากกล่องของขวัญกัน อันนี้ผมเปิดได้เลยครับ เพราะว่าเพื่อนผมไม่ว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว ไอ้ไลน์เกมเศรษฐีเนี่ยนะครับ อ่ะ มาเปิดกันนะครับ นี่ครับ ก็ได้เป็นไอ้นี่มาแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกิจกรรมนะครับ ว่ายังขาดอะไรอีก นี่ครับ ก็คือเท่ากับว่าผมยังขาดรูทของล็อกเซเลน่า A นะ ก็จะได้ตัวแบบธรรมดาไปนะครับ ส่วน Dark Soul นี่วิธีหาก็คือได้จากการสุ่มแจ็คพอตอ่ะนี่ครับผมสังเกตบนสุด ถ้าเพื่อนๆนะครับมีบัณฑิตสาวฮายอน S บวกเนี่ยสามารถแลกเป็น Dark Soul S ได้เลยนะ โอ้โห เพราะฉะนั้น ใครถ้าจำได้นะไอตัวการ์ดไอ้นั่นนะการ์ดโกยทองอ่ะใครที่สะสมแล้วแลกตัวบัณฑิตสาวฮายอนมาเนี่ยโอ้โหโชคดีมากนะคือแบบไม่ต้องสุ่มหาแจ็คพอตเลยอะนะครับ แล้วก็พอแลกปุ๊บวัตถุดิบจะไม่หายไปนะ เพราะว่ามันเขียนบอกไว้นะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้แลกบัณฑิตสาวฮายอนมาเนี่ย ก็ต้องเปิดหาแจ็คพอตสถานเดียวอะครับ แต่เสียดายคือผมไม่ได้แลกมา ผมเอาไปแลกทองเอาไปแลกเพชรอะไรหมดเลยอะสำหรับไอ้การ์ดโกยทองอะนะครับ อ่ะยังเหลืออะไรอีกอ่ะเปิดแจ็คพอตสักหน่อยแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ย เงาของล็อกเซเลน่าเงาของล็อกเซเลน่ามีแล้วอ่ะ โอ้โหให้มาซ้ำนะครับ ได้รูทของล็อกเซเลน่า A บวก โอ้โหได้เงาล็อกของเซเลน่ามาอีกครับ อ่ะเปิดให้หมดไปเลยแล้วกันครับ เนี่ยเงาของล็อกเซเลน่าผมยังไม่ได้รูทเลยรูทออกยากมากนะ อ่ะ10เพชรสุดท้ายครับ โอ้ได้มาอีก แล้วก็รับมาก่อน ได้มา40เพชรนะครับอ่ะเปิดอีก4ครั้ง โอ้โหได้ทองรัวๆเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้อะไรบ้าง ได้ทองรัวๆเลย เนี่ยได้เงาล็อกเซเลน่ามารัวเลยครับยังไม่ได้รูทเลยนะรูทนี้น่าจะออกยากอยู่นะครับ เนี่ยรูท A บวกผมได้แล้วไงแต่มันก็ให้ซ้ำมา อ่ะไปดูดิยังขาดอะไร โอ้โหยังไม่ไปไหนเลยครับแสดงว่าผมสุ่มได้การ์ดพวกนี้ได้รัวๆเลยนะครับแต่ผมยังไม่ได้รูทเลยอะรูทมันน่าจะออกยากอยู่นะครับ ดูอีเวนต์เล่นดิ อีเวนต์เล่นก็มีแจกตามนี้เนาะก็เพื่อนๆก็ไปเล่นกันได้นะครับ อ่ะก็คงไม่มีอะไรรีวิวแล้วเนาะสำหรับ ลายเกมเศรษฐีในอีเวนต์นี้นะครับก็ เพื่อนๆสุ่มได้อะไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนได้ตัวละครตัวใหม่ในอีเวนต์นี้แล้วเนี่ยก็คอมเมนต์บอกด้วยคอมเมนต์บอกได้ก็ดีนะครับเพราะว่าผมจะได้ทราบไงนะครับอ่ะก็ใครที่อยากได้ตัวละครตัวนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนเนาะนะครับอ่ะผมลืมดูประกาศเลยประกาศมายัง วันนี้วันที่ 6ประกาศยังไม่มานะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ดูหลังจบคลิปเอาก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ประกาศยังไม่มานะครับอ่ะก็รีวิวอีเวนต์ไว้เท่านี้กันเนาะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ